บ้านมาตลาดพี่น้อง ไปตลาด ตลาดเซโน
ก็เงียบเงียบ ย่าน
ถ่ายคลิปนะ แต่ย่านนั่นก็เมาเหล้าตีกันเนาะ ข้อยก็เบิ่งอยู่ใน เสียเงินค่ามอไซค์ หาหม่องจอดพี่น้อง เห็ด นี่มันหลาย อ๋อ มีเพลงพร้อมพี่น้อง เฮ้ย แม่ค้าเต้น
ไลฟ์สดปะ
บ่ ถ่ายคลิปซื่อ
ซื้อเห็ดได้
เออ ซื้อเห็ด ซื้อเห็ด กล่องเกิบยังมากล่องใหญ่เลย <laughs> ไปพี่น้องเอา ซื้อสุไหนนั่งลุงบ่ เออ 60 พันพี่น้อง ซื้อส้มผัก
ไม่คือราคา
นั่นแม่ค้าพี่น้อง แม่ค้าสาวน้อย
บ่มีดอก บ่มีเงิน
ผักเรา นี่นะพี่น้อง ที่บ่าวเพชรว่าเขาเจ้าก็วางนำแบบนี้ ได้ง่ายๆ สบายๆ เพิ่นเบิ่งหน่อไม้
โล 70
พี่น้อง เกียร์เล่นเป็นนั่นเลย โอ้ เพิ่นสิแกงหน่อไม้สู่อันแม่เฒ่าขันกิน แม่เฒ่าขันเลยไปเล่นนำหมู่อยู่ กลับมาว่าจะมาแกงอันนี้สู่กันกินว่าซั่นพี่น้อง ให้สาวมนต์มาจ่ายตลาด
โล 70 70 นี่ ขายหมดแล้วหมดเลย
60 พันพี่น้อง 60 พัน 60,000 กีบ 60,000 กีบ เขาเจ้าบ่เอิ้น 60,000 คือเฮา เพิ่นเอิ้น 60 พัน
ผักขะแยงหรือผักกะ เอาผักกะ ผักขะแยง กำเท่าใดนี่ มัดเท่าใด เออ
60 พัน 60,000 บาท ม่วนอันนี้อัน 60,000 นะเนาะกัน
เป็นมะบวบของเจ้าบ่
แม่น แม่ครัว
อะไร
60,000 เนาะ 60 พัน แต่ละบ้านแต่ละเมืองเฮาก็บ่คือกันพี่น้อง อาสาว มาถือให้บ่ เออ ได้ถือให้ ไปพี่น้อง ได้หลายเติบ ส้มผัก อันแต่ส้มผักแล้วมีว่าตีนงัวพร้อม โอนอิหยังก็หนัง <laughs> พี่น้อง จะอยากได้หมูบ่ หาสั้นเลยเนาะใหญ่ <laughs> สองสั้น เอาบ่นี่แม่ครัว
บ่ บ่
โอเค โอเค เอามันอีหยังในกล่องมันภูเขาพี่น้อง <laughs> สมุนไพร
หมากหุ่งหน่วยเท่าไหร่นี่
หมากหุ่ง
เป็น
แนวหมากเล่น หาหมากหุ่งไปตำ
หมากเล่นได้เท่าไหร่
สงกรานต์ทั้งเทียกินตำหมากหุ่งพี่น้อง
หมากหุ่งเท่าไหร่
<laughs>
หมากหุ่งแปด
แม่ค้าผู้สาว นางแก้วจ้า <laughs> แม่ค้าผู้สาวพี่น้อง เอาเทื่อน้ำน้องมา เอาเทื่อได้ละ เออ เออ
เอาเห็นจังได๋
<laughs> หาใจเงินนะพี่น้อง ผักเราสดงามเนาะ ไปย่างพี่น้อง พริกไป พริกเป็นถุงใหญ่เลยพวกเราพี่น้อง เอาก็แล้วแต่แม่ค้า เอาแล้วแต่แม่ครัวเนาะ <laughs> กำลังต่อรองพี่น้อง เผามาหนัง
พอแล้ว พอแล้ว
หนังมันจะว่าคือหนังหมูเลย <laughs> ว่าเพิ่นเผา
ตับงัว
แม่น เบิดเท่านี้ละ
เนื้อ แม่เราสดๆเลย
ตาก็บ่เอาน้อยเดียว
เออ เอาตะคันมันนะแม่ เออ เครื่องนึงเอาไม่ต้องซื้อขายรวมเนาะ
เครื่องบ่ต้องฮอดเครื่อง
เออ เอาประมาณนั้น
ฝั่งนี้
เอาฝั่งนี้ เดี๋ยวเราเอาหนึ่งก่อน เอาทางนี้
แท้นะแม่เนาะ เออ พี่น้องคันแท้นะ เป็นคู่ของแท้เลย อันนี้ 30 กีบ ไป โอเค วันนี้ <laughs> ครับ แม่นเหรอพี่น้อง บ้านเมียข่อยก็วันพระมื้อนี้ <laughs> เว้าหยอกกันซื่อนัก มันได้ชุดงามคือแต่เนาะ อันนั้นก็แม่เฒ่า แม่เฒ่าขัน
สุดคุณนาย
สุดคุณนาย
เพิ่นน่ะคือยาแม่เนี่ย
เออ ครับ
งามได้คือเราขึ้น
เราคือเราใส่ขึ้นนี่ดีเลยพี่น้อง เอาเดี๋ยวมุมกว้างก่อน เออ ว้า เออ เออ เอาแม่ขันก็งามคือกัน คนละแบบ ถ้าแม่ขันนี่ออกสไตล์ร็อกเนาะ <laughs> เพื่อชีวิต
คนละสไตล์
คนละสไตล์
อันนี้เป็นสไตล์หนึ่ง อันนี้เป็นสไตล์หนึ่ง
อันนี้เจ้ อันนี้เพื่อชีวิต
ทางนี้ออกคุณนายเนี่ย
คุณนายครับ
แม่นย่องตัวเองเลย
อันนี้เขาเว้าหยอกแม่ข่อยซื่อเด้อพี่น้อง เออ งามงาม เออ โอเคครับ งาม
400,000 เด้อสุด
ครับ 400,000 หมดเลย อันน้องมนต์ก็ได้นี่มาพี่น้อง ไปซื้อมาเมื่อกี้เนี่ย เจ้าได้หยังแน่คุณแม่
หน่อไม้แล้วข่อยแนวแกง
เพิ่นสิได้แอนมาสู่แม่ขันกินเนาะ
แกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้ เออ แกงหน่อไม้ ไปใส่มาใส่กับบ่วิดหน่อไม้น้องมนต์ก็ได้
แนวหมักนะ
แนวมัก
กินซี้นกินไข่ก็กินแม่มันอยู่ซุมื้ออยู่
อ๋อ
ของหมัก
แนวกินบ้านเฮานี่สิมีหยังคุณแม่ข้อยก็ซีนอยู่หมดปีแล้วก็กินได้ตลอดนะแม่
โอ้ย ซี้นซื้อมาหลายมื้อแล้ว
เออ ครับ
เลยมาปิ้งสู่ลูก
ครับ
กินข้าวนำเด้อว่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งเพิ่นได้หยังมาให้กิน
นี่ เอา นี่แม่คันมาเบิ่ง เออ
งัวเผาซื้อมานี่สิมาย่าง
ใส่หน่อไม้
เออ เพิ่นซื้อซี้นงัวเผาเนี่ย โอ้ ค่ะ ไปเด้อว่ามากินข้าวก่อน เดี๋ยวสิเฮ็ดแนวกินให้กิน อาหารลาว
แม่คันเราเฮ็ดเฟซบุ๊ก
อาหารลาวลาวเฮานี่แหละ
<laughs> อาหารลาวลาว อันนี้อาหารลาวแต่ก็ลาวอีหลีเด้อนะแม่ อันนี้ลาวของแท้เด้อเนาะ เฮาก็รักในบ้านเมืองเฮาเนาะแม่เนาะ
มันแตกอันจะนางเฮา
แม่คนลาวคนไทย อ้ายน้องกัน พี่น้อง พี่น้องกัน เออ เพื่อนผู้รีวิวให้พี่น้อง
ตำบักหุ่ง
เออ
ได้บักหุ่งพร้อม อันซุ่มได้เมาๆ อันที่มากิน พูดบ้าหลานน้อยอ่ะ พูดนี่นะ
อันบ่าวหลาน้อยว่า สิเอาซอดแจ้ง ซอดแจ้ง ไปก่อนหมู่ <laughs> ไปก่อนหมู่ เออ
ซอดแจ้งเพิ่นว่า ผู้ใดไปนอนก็สิไปดึงแข้งดึงขาเพิ่นว่าได้ เพิ่นเขา เออ น็อกก่อนหมู่เลยเพิ่น เออ
อันบัดลิลลี่เอาไปนอนเพิ่นรถอัน กินก่อนน้องแน่นอิงกิ้งเพิ่นเมา ลิลลี่ว่า โอ้ย เฮาลุกก็บ่ได้
มีการชวนหมู่ข่อยไป ไป ไป ไปผับ ไปผับต่อว่ะ บ่ได้ว่ะ กูบ่ไหวดอกว่ะ เบิ่งสภาพมึงน่ะ มึงก็บ่ไหวแล้วนะเนาะ เออ เช้าๆ ซะหน่อยว่ะ
เออ
เพิ่นชวนไปผับได้เมื่อคืนนี่
ผับใส่แม่
นี่ร้านในสวรรค์นี่
เอามีผับเพื่อนอยู่สวรรค์นี่
นี่แหละ
เออ โอ้ย ในเมืองเนาะ เขานึกว่าอยู่อันทางแบงเฮานี่ แต่คนไปผับนี่ต้องระดับลิลลี่ เพราะว่าต้องกินเก่ง กินเบียร์ กินเหล้านะ เป็น เว้าง่ายๆ ถ้าเป็นแรงมั่ววัยรุ่น <laughs> เอามาผับนี่ต้องเข้าไปในเครื่องเสียงมันหึมๆ แล้ว เว้ากันแทบบ่ได้ยินหมดแล้ว เมาเหล้าเว้ากันบ่ได้ยิน เว้าไปมาเว้าใกล้กันหลายจูบกันซ้ำ <laughs> สไตล์คนอยู่ในผับ มันเสียงเพลงมันดังแฮงเด้ สไตล์มันเป็นแนวนั้น โอ้ มนตรีครับ อันออโต้มาแล้ว วัดดีจ้า
ไปไส ซุมเจ้าสิไปไส
เลาะซื้ออันกระเป๋า
เออ
คักเนาะ ไปเลาะตะดึกตะเช้า เออ สูนี่
มันนั่น มันไข้ไปหัว มันมึนลมมันบ่เป็นหยังหรอกเนาะ หลานมันมึนลมมันไห้ไว้นั่นมัน
ไปไส
นี่นะพี่น้อง มันเต้มากินแกงหน่อไม้เด้อเต้มื้อนี้ เออ แกงหน่อไม้นี่ เออ
รถอยู่ไส
เมื่อวานนี่เพิ่นก็เฮ็ดอยู่หมดมื้อบ่าวเต้พี่น้อง คันบ่ได้น้องเมื่อวานนี่โอ้ยแย่
ยังบ่ตื่นบ่อีอ้นนะ
นี่บ่าวเต้เรามาเฮ็ดซอย
มันยังบ่ตื่นบ่ ครับ สลึกเลยเนาะกู
เออ <laughs> อันข่อยก็ถ่ายคลิป เก็บบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งตลอดทุกวินาที <laughs> ทางนี้
แต่ว่า
ฮะ
เมียยังบ่ตื่นอยู่
อ๋อ เบิ่งในกล้องคือว่าผู้น้อย พี่น้องมาเห็นโตจริงอะ ป๊าด โตใหญ่เลยเต้ๆ เนาะ เออ <laughs> สูงใหญ่ เอา พี่น้อง วันนี้เพิ่นอยู่ฟานได้บ่เนี่ย เอา วันนี้ว่าเพชรกันสิว่าเป็นทางการ ข้อยไปจ่ายตลาดกับน้องมนต์มื้อเช้านี่ ป๊าด ผักอยู่ลาวนี่แต่สะอ่อนเนาะมนต์เนาะ หลายคักอีหลีเลยพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นขายคือบ่าวเพชรถ่ายเบิ่งน่ะ คือข้อยเว้าให้ฟังน่ะ กองกิมบึมเลย อันนี้แม่หมอเราสิถ่ายคลิปแล้ว เขาก็สิจบส่ำนี้ต่อคลิปข่อยเนาะ อีแม่ได้หยังกินสู่หลานกินเช้านี่ปิ้งซี้นเนาะ
เอาถ่าน เช้านี่เด้อนะ เต็มเตา
ปิ้งซี้น
ครับ
ปิ้งซี้นแหละ กับลาบอันนั้นแหละ
เออ
ลาบแบ้นั่นแหละ
ครับ ครับ แซ่บๆ เด้อ น้องอ้นจะเล่าได้สูตรได้ เราเฮ็ดอบ ป๊าด หอมอีหลี น้องเฮ็ดนะ
เออ อบก็แซ่บเลย
หอมก็ซื้ออยู่ร้านนี่ หอมก็ซื้ออยู่ร้านเพิ่นเลย น้องเขาเฮ็ดแบบ
เขาเฮ็ดเป็น
เขาเฮ็ดเป็นพี่น้อง
ข่อยแล้ว
โอ้ นางอ้นน้อยนี่
แซ่บเลย
อ้นน้อยเฮ็ดแนวกินแซ่บเด้อ อันนี้ย่องอีหลี
เป็นบางอย่าง
เป็นบางอย่างบ่
แนวมันถนัดแต่แนวมันบ่ถนัดมันก็บ่แซ่บ ข่อยลองมาหลายหลายอย่าง
ตอนไปขายตำบักหุ่งนี่
ตำบักหุ่งคือกัน มื้อแซ่บมื้อบ่ บางมื้อก็เฮ็ดแจ่วแล้วอยู่
เออ
สมปลาแดกจะอยู่ใส่
เออ แต่ว่าเพิ่นสานแนวนี้เนาะ อันยอมรับแซ่บอยู่ อันนี้เฮ็ดอบเมื่อวานนี่ข่อยติดใจเลยพี่น้อง โอเค สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะแม่เนาะ ก่อน <laughs> อันนี้เอามึง
ต้นไอ้สาวน้อยปลาแป้งต้นอะไร
พี่น้อง
หน่อไม้สดๆ
โอเค